Yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุนะ ตอนนี้พระคุณเจ้านะครับกำลังพิจารณาอาหารนะครับ ให้ท่านพิจารณาอาหารไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาผูกเปนอนนะทุกคน นู่นหลวงตาอยู่นู่น อาจารย์โด่งอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวผูกเปนอนหน่อยพักผ่อนก่อนแล้วค่อยออกเดินทางกันต่อ ก็คือเริ่มเดินต่อนะครับ เดี๋ยวผูกเปนอน พอดี ปึ๊บ มีน้ำกิน มีผ้าปิดตา อุ้ยลมดีมากเลยทุกคน ชอบชอบ นี่โทรศัพท์ ทำไมครับ
ริมป่า
เพราะ
มันเป็นป่าเลยกลัว
เหรอครับ ริมป่า
ใช่ ถ้าอยู่ในมันลึกๆ ก็กลัว
เพราะอะไรหลวงตาถึงกลัว
มันทั้งคนทั้งสัตว์มันทำอะไรได้ทั้งนั้น
อ๋อ นี่ทุกคน นี่ นี่นี่นี่ โอ้ ชิลสบายจังเลย วู้ฮู้ มีความสุขที่สุดเลย เฮ้ย ชีวิตเนอะชีวิต ไปแล้วทุกคนขอไปนอนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันง่วงนอนอ่ะ ดี มีความสุขจัง เอ๊ะ ได้ละ อันนี้ก็หนุนนะครับ ครับ ขอพักก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากัน บ๊ายบาย ไปกันต่อครับช่วงบ่าย เดินต่อ
เออระวังลูกระวังระวัง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวล้ม อันนี้เลย
แจกไปเลยนะ
อันนี้ด้วยนะลูกเอาไปให้พ่อ กินด้วยนะสาธุจ้ะ ถือดีๆหนักถือดีๆลูกหนัก
ไปต่อครับ อาจารย์ก็ทำทานนะครับ ของที่เหลือจากการ ขบฉันนะฮะอาหารที่เหลือจากการขบฉันแล้ว ตอนพิจารณามาตอนเพลนะฮะ ก็เหลือเยอะครับผมก็กินไม่หมดกินไม่ไหว ก็ แจกไป นะครับ ให้กับคนที่ ยากไร้ หรือคนที่ลำบากเนาะ ส่งต่อไปครับ มีคน ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็จอดด้วย ถวายน้ำให้กับพระอาจารย์นะฮะ สาธุนะครับ ครูบา พระโยมฝากถวายครับ
โอ้สาธุสาธุ
บ้านทางนู้น
วางใส่ข้างหลังให้หน่อย
ของ หลวงตาด้วย
หลวงตาครับ
โยมบ้านนู้นถวายร้านค้า เป็นพิกัด
ครับเอาทำไม่ค่อยดีแล้ว
เมื่อกี้ร้านค้าก็ลืม ผมลืมแวะเมื่อกี้ มัวแต่ตาม ไม่ทัน นี่อะไรทางนี้ ใช่ โอเคครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ก็นั่งพักกันข้างทางนะครับตรงนู้นจะเป็นถนน เหนื่อย นะครับ นี่ เหงื่อขี้เกลือไม่ได้อาบน้ำมา2 วันแล้ว มือสั่นหมดแล้วหาที่ปักกดเร็วหน่อยมาเดี๋ยวมาดูเบ็ดเสร็จกันท่านผู้ชม ว่าจากณจุดนี้นะณจุดนี้ จนที่เราเดินมาเนี่ย เราเดินตั้งแต่ที่เราเดินมาเนี่ย เป็นระยะทางกี่กิโลละ
48
นี่
ไม่ใช่53
ปุ้ง10 กิโลอาจารย์10 กิโล ตั้งแต่เช้านะ
อ๋อเราคุยเร
ออกสายแล้วออกสายแล้วก็พ่อโยมนิมนต์แล้วก็
าออกสายแล้วก็ พอนั่นเสร็จปุ๊บ พอเราพักเสร็จปุ๊บมันก็มีเหตุให้เราต้อง
เหตุให้เราช่วยเหลือคน
ใช้ช่วยให้เราต้องช่วย
อย่างที่เห็นในคลิปพี่คนที่เข้ามาคุยเนี่ยก็คือ
เหลือเขา
แกไม่ได้ปฏิบัติมานานแล้วมันเป็นเหตุที่เราไปเจอแกแล้วก็ได้สนทนาธรรมกันแล้วก็ทำให้แกเปลี่ยนใจอยาก
มีกำลังใจที่จะประหยัดปฏิบัติต่อ
กลับมา ใช่ นะครับ10 กิโลไม่เป็นไรวันนี้
นะคือ อันนี้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการและในการโปรด
ได้10 กิโล ใช่ ระยะทาง
ไม่ใช่ปัญหา
จุดหมายไม่ได้สำคัญสำคัญที่ปลายทางเอ้ย
ใช่
ไม่สำคัญที่ปลายทางสำคัญมันอยู่ที่ระหว่างทางแค่นั้นเอง
ใช่ใช่
จริงๆรายละเอียดจริงๆมันอยู่ระหว่างทางนะ
โอ้ย
เมื่อกี้กำลังลอยแล้ว
ลอยแล้วใช่ไหม
จอดกันจอดกัน
นี่แหละนี่แหละ แล้วกว่าจะลอยได้อีกทีนี้
ก็สักพักหนึ่ง อึ๊บ
แต่มันต้องเก็บของก่อนนะครับ
ไปลุยกันต่อ ยังหาที่ ปรากฏ ใช่ไหมหลวงตา ก่อนหน้านี้นี่ยกมือเดียวไม่ขึ้น ไม่รอด ตอนนี้รอด
ทุกวันนี้
ตอนนี้รอดแล้ว
โอ้เก่งนะ ผมไม่กลัวหรอกข้าหนาวขอให้จีวรผมแห้ง
ผมก็ไม่กลัวหรอกหน้าหนาวขอผมมีผ้าห่ม
มีผ้าเปใช่ไหม แล้วผมออกไปก่อนนะหลวงตา
เอาเลย
ออกไปก่อนเดี๋ยวไปเผื่อดูร้านค้า
ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละคนเอาเปมาด้วยคนแบกเปมาด้วยมาเพื่ออะไร
ไปต่อ เดินออกไปก่อนแล้วก็ ไปเซอร์เวย์ให้พระก่อน ไป